คุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าเดี๋ยวดูฮะ คือเขาก็รอนะให้รถตู้คันนี้ถอยออกมาก่อนเขาเนี่ยก็กำลังจะเข้าไปจอดฮะ นี่กล้องหน้ารถของคันที่กำลังจะเข้าไปจอดนะแล้วเดี๋ยวดูฮะกำลังจะเข้าไปจอดนะฮะจู่ๆเอ้า
อ้าว
มาจากไหนอะรถสีแดงคันนี้มันมาจากไหนอะ
เดี๋ยวจากขวาเลี้ยวเลยเหรอ
โอ้ นี่ครับมาจากไหน้
โอ
แทรกไปซะอย่างนั้นแล้วก็เข้าไปจอดแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
คือคนที่อยู่ในรถคันนี้ฮะเขาไม่ยอมง่ายๆลงไปด่าเลยฮะบอกว่านี่ฉันกำลังจะจอดเธอมาจอดแทนฉันได้ยังไงเธอมาแซงฉันนะแบบนี้นะไม่ได้นะต้องออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยเดี๋ยวดูฮะออกไปเปล่าคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โห คนใช้ TikTok คนนี้ฮะโพสต์คลิปกล้องหน้ารถนะฮะแล้วบอกว่าดุดันไม่เกรงใจใครเมียกูนี่แหละ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อคนขับเป็นคุณผัวขับ
ผัวมาโพสต์คลิปฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยขับรถพาเมียแวะจุดพักรถตรงมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพ ระหว่างรอให้รถคันหน้าเนี่ยมันถอยออกมาเขาจะได้ไปจอดต่อเนี่ยแต่ปรากฏว่ารถเก๋งสีแดงมาจากไหนไม่รู้ฮะเข้ามาจอดเสียบแทนหน้าตาเฉยเลยทีเดียวฮะทำให้เมียเนี่ยไม่พอใจเดินลงไปเคลียร์กับรถเก๋งสีแดงฮะ แล้วเธอก็คงจะไปพูดอะไรบางอย่างฮะเหมือนกับว่าเอ้ยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยมาตัดหน้าคนอื่นเขาเนี่ยไม่มีมารยาทเลยนะ สุดท้ายคุณผู้ชมฮะรถเก๋งสีแดงยอมถอยออกไปแต่โดยดีฮะ
ค่ะ
<laughs> นะฮะปรากฏว่าคนในโลกออนไลน์เนี่ยเข้ามาปรบมือกันใหญ่เลยบอกว่าโอ้โห เน่ชอบชอบชอบชัดเจนบนความถูกต้องสิทธิ์ที่พึงจะได้รับ
อืม
บางคนมีการแซวด้วยฮะบอกว่ายินดีด้วยนะครับคุณมีเมียที่ดี <laughs> ก็ประมาณว่าเหน็บๆเนี่ยแหละว่า
ค่ะ
โอ้ระวังนะผัวคงจะดูโดนอย่างนี้แบบตอนที่อยู่ที่บ้านเหมือนกันอะไรประมาณแบบนี้ฮะบางคนเนี่ยบอกว่าก็ยอมกันไปอย่างน้องลูกปาดบอกว่าก็เหมือนแผ่เมตตาเราคิดว่าไม่อยากไปมีปัญหาแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องสู้สิสิทธิ์ของเราอ่ะเรารอต้องนานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็บอกว่าใจเย็นๆแล้วกัน
ใช่
เพราะหลายคันเนี่ยมันก็มีปัญหากันก่อนหน้านี้เยอะแล้วนะ
เดี๋ยวไปสะกิดเรียกเข้าเนี่ยมันมีปัญหาไงพี่ปิ๊กคุณผู้ชมเตะเตะต่อยต่อยกันเข้ามาแล้วก็เห็นหลายกรณีแล้วนะคะถ้าบางทีใจเย็นๆได้ก็หยวนๆได้บางอย่างก็หยวนได้พอสมควรนะคะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง